ครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว Staria นะครับก็คือออปชันตัวนี้จะมี partition กระจกกั้นกลางระหว่างคนขับและห้องโดยสาร แล้วก็จะมีคอนโซลเตี้ย แล้วก็จะมีตัวเบาะ VIP ที่เป็นออปชันตัวเริ่มต้น แต่ทุกตัวมันจะมีออปชันที่สามารถหมุนได้ครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆ เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็จะเป็นออปชันที่เบาะที่หมุนอยู่ครับตอนนี้ เบาะหมุนได้ แล้วก็ยังมีเคาน์เตอร์เหมือน ถ่ายด้านหลัง เอาละ ครับก็คือในจังหวะที่หมุนนะครับเบาะหมุนรอบตัวได้ครับก็ยังแถวหลังเราก็ยังวางเท้าอยู่เนี้ยได้ครับลักษณะเดียวกันครับผม เนี่ยครับ เบาะตัวนี้ค่อนข้างนุ่มสบายเห็นไหมครับ ก็ยังปรับห้องโดยสารพื้นที่ก็ยังกว้าง ยังหมุนรอบตัวได้เหมือนเดิมยังมี partition เหมือนกับในกรณีประชุมงานทุกอย่างก็ยังลงตัวครับ ครับก็คือในตัวฟังก์ชันนี้ก็จะมีตัวเลื่อนแล้วก็ตัว ปรับรองนั่งเอนนอนมีชาร์จแบตเตอรี่มือถือ USB แล้วก็มีช่องใส่โทรศัพท์ มาในส่วนด้านหน้านะครับส่วนด้านหน้าก็จะมีตัวเคาน์เตอร์ทำอะไรได้บ้างตัวนี้ครับที่วางเท้าเห็นไหมครับเวลานั่งเนี่ยมันจะค่อนข้างโล่งจะไม่อึดอัด แล้วก็ยังมีเก๊ะเก็บของอย่างเงี้ยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเบาะไฟฟ้า เนี่ยครับเลื่อนได้ พับเก็บได้ตัวนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำแล้วก็ ครับตัวนี้ก็จะเป็นจอAndroid ครับที่เป็นจอแยกเล่นเฉพาะห้องโดยสาร ในส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเก๊ะเก็บของ แล้วก็จะเป็นเบาะแล้วก็ ตัวนี้จะมีไฟส่องเท้าเห็นไหมครับ ไฟส่องเท้า มีสวิตช์ปิดเปิดแยกต่างหาก สำหรับไฟส่องเท้าครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสวิตช์ปิดเปิด ครับออปชั่นจะค่อนข้างเต็มครับส่วนห้องโดยสารเวลานั่งคนขับนั่งสบายไหมเดี๋ยวพาไปดูครับ ครับในตัวกระจกกั้นกลางนี่ครับตำแหน่งก็ยังนั่งสบายแขนยังเหยียดสุดอย่างเงี้ยครับ จะค่อนข้างนั่งสบายตัวนี้ก็ไม่ได้ติดขัดปัญหาอะไร ในส่วน Staria ที่ร้านเนี่ยจะค่อนข้างแต่งหลายคันครับจะมีอัปเดตแบบใหม่ๆให้ดูคือแบบไม่ซ้ำกันเลยครับ สนใจยังไงก็เรามีรถตัวอย่างให้ดูครับลองมาดูได้ครับ